สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องเจ๊ตุ่มพารวยนะคะ วันนี้เจ๊ตุ่มก็จะพามา ชมทุ่งค่ะเลาะนามาเลาะนา นาเจ๊ตุ่มหว่านข้าวเสร็จแล้วนะคะ ฝั่งนี้เสร็จแล้วค่ะแต่ฝั่งนี้ยังฝั่งนี้เราจะปรับพื้นที่ปรับที่นาใหม่นะคะ เราจะปรับมันเป็นแปลงเล็กแล้วทีนี้เราก็จะปรับให้มันเป็นแปลงใหญ่นะคะ เดี๋ยวเจ๊ตุ่มให้ดูนะคะ ฝั่งนี้ เราจะปรับที่นานะคะ นี่ค่ะ ฝั่งนี้เราจะปรับให้มันเป็นแปลงเดียวกันนะคะมันเป็นแปลงเล็กๆ อันนี้เราก็จะปรับที่นาให้เป็นคันนาใหญ่ด้วยนะคะ เรากำลังจะทำการปรับแต่โชเฟอร์กินข้าวอิ่ม โชเฟอร์กินข้าวอิ่มโชเฟอร์ก็เลยนอนอยู่ค่ะ มีเปนอนเปสบายเลยนะคะ โชเฟอร์นอนอยู่ค่ะ กินข้าวอิ่มแล้วก็งีบเลย เราปรับเองใช้รถไถเราเองนะคะรถคันเล็กก็ทำได้ค่ะ แต่ฝั่งนี้เราเพิ่งหว่านเสร็จนะคะหว่านเสร็จ หว่านเมื่อวานนี้ค่ะเสร็จเมื่อวานเนี่ย สองแปลงแปลงเล็ก ทีนี้เดี๋ยวเจ๊ตุ่มจะพาไปดูอีก 4-5 แปลงเจ๊ตุ่มหว่านก่อนหน้านั้น กำลังงอกค่ะ เดี๋ยวจะพาไปชม อีกแปลง กำลังงอก ชมทุ่งเลาะทุ่งมาเลาะนากันนะคะวันนี้พามาเลาะนา ข้างหลังก็ เป็นสัญลักษณ์ ต้นฉำฉาหรือว่าต้นจามจุรีนะคะ คือนาเจ๊ตุ่มค่ะ เดี๋ยวเจ๊ตุ่มพามาชม ข้าวมัน ฝนมันไม่ตกไม่หนักตกไม่แรงนะคะฝนไม่ดี นี่ค่ะ นี่นะคะกำลังงอก ฝั่งนี้ยังไม่งอกเลยค่ะ ฝั่งนี้กำลังเริ่ม งอกค่ะ นี่ค่ะ กำลังเริ่มงอกล้ำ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  เห็นลายเขียวๆขึ้นนะคะ กำลังเริ่มงอกนะคะ ปีนี้ท่าจะแล้งนะคะ เพราะฝนตก ตกมา2ที3ทีก็ตกไม่หนักค่ะ กำลังขึ้นนะคะล้ำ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 กำลังขึ้น ไอ้ที่เขาหว่านเสร็จแล้วก็ขึ้นของเขาขึ้นก่อนนะคะ หว่านช้าหว่านเร็ว มืดไปหน่อยนะกล้องมืด พามาชม ทุ่งเลาะทุ่ง เลาะนาหว่านข้าวเสร็จแล้วค่ะมาชม กำลังงอกค่ะไอ้ที่งอกกำลังก็กำลังงอก ที่ยังไม่งอกก็ยังไม่งอกนะคะ มืดค่ะ ฝั่งนี้มามืดนะ ชมนาเจ๊ตุ่มนะคะ พาเลาะนา เมื่อวานนี้เป็นยังไงกันบ้างคะ รวยกันหรือเปล่า เมื่อวานหวยออก <laughs> โอ้ยเจ๊ตุ่มไม่ได้ซื้อค่ะไม่ได้ซื้อใต้ดิน แต่ซื้อทะเบียนรถเอาไว้ ซื้อทะเบียนรถ09ไว้ใบหนึ่งลอตเตอรี่ โอ้ยฟุกพี่น้อง ถูกโดยที่ไม่คาดคิดไม่คาดฝันซื้อใบเดียวก็ถูก ชมนานะ พาเลาะนาเดินเลาะนาตากแดดนี่แหละ ความสุขของฉัน ได้เดินเลาะนา บรรยากาศวิว ลมเย็นสบายนะคะ เข้าร่มละ ลมเย็นสบายใต้ร่มไม้ใหญ่ ลมช้ำช้า ชมบรรยากาศรอบนอก ฝั่งนี้หว่านเสร็จแล้ว ฝั่งนี้ยังไม่หว่าน ปรับที่นาก่อน นี่ก็ใต้ร่มไม้พักอยู่ ร่มช้ำฉา ร่มจามจุรี ฝั่งนู้นจะเป็นคูน้ำห้วยคลองเล็กๆลำราง ฝั่งนี้ก็เป็น นาโดยรอบ เขตประทายนะคะในเขตประทาย ลมเย็นสบายโอ้ยลมอย่างนี้ก็น่าจะแรงนะพี่น้อง ชมโดยรอบนะคะ ลมพัดเย็นสบาย ขอบคุณนะคะทุกท่านขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกเลิฟทุกคอมเมนต์ขอบคุณมากมายขอบคุณทุกน้ำใจไมตรีที่มอบให้นะคะ เฮงๆรวยๆปังๆกันทุกคนค่ะเดินทางไปไหนก็ขอให้ปลอดภัยแคล้วคลาดจากอันตรายทั้งปวงนะคะ คิดเงินก็ขอให้ได้เงินคิดทองก็ขอให้ได้ทองค่ะเงินไหลกองทองไหลมาเต็มบ้านเต็มเรือนเต็มกระเป๋าทุกคนทุกท่านนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณนะคะ